นครวัดไม่ใช่แค่อาคาร แต่มันคือจำลองของจักรวาลตามคติพราหมณ์ฮินดู ยอดปราสาททั้งห้าคือยอดเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางของจักรวาล คูน้ำที่ล้อมรอบคือมหาสมุทรสีทันดร และกำแพงคือเทือกเขาสัตตบริภัณฑ์ มันคือความพยายามของมนุษย์ที่จะสร้างสวรรค์ขึ้นบนโลก แต่การจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ ต้องใช้แรงงานนับแสน และใช้เวลาหลายสิบปี และนี่คือจุดที่ตำนานดำมืดได้เริ่มต้นขึ้น มีเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาในหมู่ชาวเขมร แม้จะไม่มีหลักฐานทางจารึกยืนยัน ว่าเพื่อให้การก่อสร้างสำเร็จลุล่วง และมีความศักดิ์สิทธิ์มั่นคง พระเจ้าสุริยะวรมันที่สองได้ประกอบพิธีกรรมที่น่าสะพรึงกลัว ที่เรียกว่าพิธีเสียกบาลหรือการบูชายัญมนุษย์ เสาหลักที่มีชีวิตว่ากันว่าในการลงเสาเข็มหรือเสาหลักของปราสาทในจุดที่สำคัญที่สุด จะมีการใช้นักโทษสงครามหรือทาสฝังลงไปในหลุมทั้งเป็น เพื่อให้ดวงวิญญาณของพวกเขากลายเป็นผีอารักษ์ คอยค้ำจุนและปกป้องปราสาทไว้ตลอดกาล